สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กับข้าวเช้านี้นะคะ ทอดไข่นะคะ ดูสิ แป๊บเดียวนะคะ กระทะอันนี้มันบางเนาะกระทะมันอันนี้มันบางนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ดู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 โอ้ทางนี้สวยดีอยู่นะคะ เนาะแป๊บเดียวนะคะ พอดีเดินไป เดินไปทางด้านหน้า แป๊บเดียวได้กลิ่นไหม้นะคะควันขโมงนะคะ พอกลับมาพลิกดูอ้าวนี่ทางด้านนี้ พอกินได้นะคะ ดูกระทะนะคะโหกระทะไหม้เลยนะคะ อ้าวมาดูทางด้านนี้อีกทางนะคะ ทอดไข่ใหม่นะคะ พี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนะคะ ทอดไข่นะคะ ทอดไข่ใหม่ค่ะพี่น้อง ทอดไข่ที่ เอฟ ซี ซื้อมาฝากนะคะ ฝากอ่าผ่านป้าออฟมานะคะเนาะผ่านป้าออฟมานะคะ ทอดไข่ใหม่ด้วยพี่น้องเด้อกินง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ อันนี้ก็ปลาทูนะคะ น้องนาเดียทอดไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานเนาะแต่ว่า แม่ดาขี้เกียจอุ่น เมื่อกี้ก็ลืมอุ่นเนาะลืมอุ่นเอาไข่ออกแล้วก็ลืมอุ่นโอ้ยข้าวมันก็ไม่สามัคคีกันแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋า อันนี้คือผลไม้เนาะอุ้ยหอมจังเลยนะคะ ทอดไข่ใหม่ทอดไข่ใหม่ อืมบ้างมะเขือโอ้ยแก่แล้ว กินผักดีกว่า กำลังเป็นหมากถ้าป่นเนาะถ้าป่นปลาทูก็คงจะดีหรือว่าซุปหน่อไม้ถ้าได้ไปตลาดอีกแม่ดาจะซื้อหน่อไม้มาอีกหน่อไม้ที่เขาทำเป็นเส้นแล้ว ใส่ใบยะนางเรียบร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี แล้ววันนั้นแม่ดาทำอร่อยอร่อยเราก็แค่เอามาอุ่น <coughs> อุ่นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงกินได้เลยนะคะ เอฟ ซี อร่อยมากถุงละยี่สิบบาทเขาใส่ยะนางให้เรียบร้อยแล้วเราก็กินกับผักอร่อยนะไม่ขมนะถ้าป่นปลาทูก็คงดีเนาะ อย่างมากก็กินแค่อิ่ม ไม่ต้องพิถีพิถัน อืมไลน์มาแล้ว มีงานรำหรือเปล่า เน็ตก็ช้ามาก อืม อืม โอ้โห เปรี้ยวจัดให้ ด้วยตอนเย็น อืมเขามีงานรำแล้ว ของน้องน้ำมนต์ ของพี่ใหญ่ไม่มี ปลาทูแห้งค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ป่นเนาะ มันก็กลืนฝืดๆ ถ้าป่นซดน้ำก็คงจะอร่อย อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่รู้ไปนอนไหน เพิ่งมาหาแม่ ได้ยินเสียงแม่ก็มา แต่น้องจำปาไม่เห็น ไปนอนไหนลูกหึ มาลูกมามามา โอ้ย เมื่อคืนไม่กลับห้องเลยจำปา ไปเข้าบ้านลูก เข้าบ้านเข้าบ้าน รออยู่ข้างนอกนะแปนะ